นะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวโซล่าเซลล์นะครับ และพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาวมอเตอร์วิเศษนะครับ หรือว่ามอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้วันนี้นะครับ จะพาพี่น้อง มารับชมนะครับ การต่อนะครับ การต่อ มอเตอร์นะครับ ให้หมุน นะครับ จาก ทางหนึ่งไปอีกทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ พาพี่น้องนะครับ มาทดสอบนะครับ ตัวนี้เราใช้เป็นไฟ 15 โวลต์นะครับ เพื่อทดสอบนะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ไฟมากกว่านี้ เดี๋ยวกลัวพี่น้องมองไม่ทันนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเรา คีบซ้ายเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนนะครับเขาจะหมุนมาทางนี้ นะครับ ถ้านะครับ พ่อแม่พี่น้องอยากให้เขาหมุนไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อเดี๋ยวจะบอกนะครับ ถอดออกก่อนนะครับ ถอดออกก่อนนะครับมา เมื่อกี้นะครับเขาหมุนมาทางนี้นะครับ เดี๋ยว เราจะต่อให้หมุนไปทางนั้นโดยที่นะครับ ไล่สายนะครับ สายสีเหลืองสองเส้นไม่เกี่ยวนะครับ ดังนั้นเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับพี่น้อง นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ น่าจะแปลงฐาน นะครับ น่าจะแปลงฐาน ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวมาสลับสายเลยนะครับ สลับสายเลย นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ แปลงฐานนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาเข้าตัวนี้ เข้าช่องสุดท้ายสีดำ นะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเข้าช่องสีน้ำตาลนะครับ พี่น้อง เข้าช่องสีน้ำตาล นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าช่อง นะครับ ตรงนี้นะครับเข้าช่อง สองเส้นนี้นะครับเป็นเส้นที่ต่อคู่ขนานกันนะครับ เข้าช่องที่ นะครับแปลงถ่านนะครับสีเขียว นะครับ แล้วก็นะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับสายสีดำนะครับ จะเป็นเส้นที่เข้ามัดข้าวต้มนะครับหรือว่าฟิวคอยนะครับ เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นขั้วบวกหรือขั้วลบ ก็ได้นะครับ จะมาเข้าเส้น ที่2ของแปลงถ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเลยนะครับว่าเขาจะหมุนไปอีกทางหนึ่งไหมครับ มาเรามาเช็คพร้อมๆกันไปเลยนะครับ ปรากฏว่านะครับหมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับ หมุนไปอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วแต่พี่น้องจะเลือกใช้ว่านะครับ จะให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับเรามาปรับตรงนี้เอานะครับ เรามาย้อนเส้นตรงนี้เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่านะครับจะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็สุดท้ายท้ายสุดนี้ นะครับ ขอให้พี่น้องนะครับจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับช่อง YouTube นะครับ กระโพโซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับสวัสดีครับ